สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาคาดไห่นะครับ มามาขาดไห่ครับ เตรียมดินที่จะปลูกข้าวโพดนะครับ คาดนี้หนักประมาณ สามร้อยโลน่าจะได้นะครับเพราะว่าน้ำ หนึ่งถังสองร้อยลิตรแล้วก็บวกเหล็กบวกอะไรเข้าไป น่าจะประมาณ สามร้อยโลได้นะมั้ง นะครับ คาดแล้วเพื่อให้ดินมันเรียบนะครับ เวลาหยอดข้าวโพดจะหยอดง่ายนะครับ คือเหตุผลที่คาดก็คือผมยังไม่มีตังค์ซื้อเครื่องหยอดใหญ่นะครับ ก็ใช้รถ ไอ้รถอีโก้งหยอดอยู่นะครับ คือใช้เครื่องหยอดอันเล็กหยอดอยู่ นะครับก็เลยทำให้มัน ให้ดินมันเรียบให้รถมันไปง่ายนะครับ สะดวกต่อการหยอดการปลูกไอ้การหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับ ให้ ให้มันทำงานง่ายนะครับ มาดูการทำงานครับ ใช้โลซีนะครับ ดาบคอนโทรลก็วางจำเลย นะครับ จะคาดแบบ ลายตะแคงเป็นขั้นบันไดนะครับ เพื่อที่จะป้องกันน้ำเซาะนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงห่างนะครับ วางจำไปเลยครับ รอบเครื่องก็ไม่ถึงพันห้าครับโลสี่ การคาดนี่ก็ปลอดภัยอยู่ครับเพราะว่ามันกว้างครับ มันช่วยค้ำนะครับ เวลาเลี้ยวเวลาอะไรก็จะจะมั่นใจหน่อยครับ เราต้องสังเกตจุดอันตรายไว้ด้วยนะครับ ตรงไหนที่มีหินก็ต้องสังเกตไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาวิ่งดูอีกสักรอบนะครับ คาดแบบเป็นขั้นบันไดนะครับเพื่อป้องกันน้ำเซาะนะครับ ช่วยลด การเซาะของน้ำนะครับเวลาหยอดก็จะหยอดเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ครับ ช่วยลดการกัดเซาะของหน้าดินนะครับ ข้างหน้ามีหินนะครับ รอบเครื่องประมาณ พันสองพันสามนี่แหละมั้งครับ แต่ถ้าไม่มีคาดก็ก็ไม่กล้าไปเหมือนกันนะครับ มันค่อนข้างที่จะตะแคงเหมือนกันนะ แต่ไม่กล้าวิ่งเร็วนะครับถ้าไม่มีไม่มีคาดนะครับ คาดตัวนี้มันกว้างนะครับช่วยได้เยอะนะครับ รถรุ่นนี้ต้องจูนปั๊มนะครับถึงจะเหยียบมันดี ถ้าจูนปั๊มเขาหน่อยโอ้โหสุดยอดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ